โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัดอาราฟัต Channel จูวันนี้เราอยู่กันในเกมเพนกวิน tycoon EP หกแล้ววู้ ซึ่งวันนี้เรามาสร้างต่อ ต่อจากตอนนั้นเลย ยาลูยาลูว่ายน้ำก่อน เงินไม่พอ เงินไม่พอแล้วตก แล้วเราอยู่ในน้ำแล้วตกปลาได้ไหม ตกไม่ได้ ตกปลาไม่ได้ เอ๊บ สร้างหลังใหม่แล้วมา บึ้ง บึ้ง ทุกคนมัน มันมีคนเงินเยอะกว่าผมด้วย โคตรเยอะ เล่นกันมานานด้วย บิน ดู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 สร้างเลย สร้างอ้าว เดี๋ยวใครเนี่ยนะเดิน ทำไม มาทำไม เออ มันที่ไงนี่ไงเกาะใหม่เกาะใหม่อยู่ตรงนี้เกาะใหม่ สี่แสน อัปเกรดตัวละครก่อนละกัน เอ้ยมันก็ไม่ติดโอเคก็ติดละ รถตัวไหนดี โอเครองอแป๊บนินจาเพนกวินอะ นินจาเพนกวิน อัปเกรด level max โอเคเอาสีสีนี้แล้วกันสีแดง หนูน่าจะได้เงินเยอะขึ้นนะ Why did I นี่ อัปเกรด เดี๋ยวขอเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเออ ดวงตาหัวใจ โอเคเดี๋ยว เกาะสี่หมื่น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก่อนเกาะสี่แสนสี่หมื่นหรือสี่แสน สี่แสน รอเงินโอเค เราอัปเกรดให้เต็มเลเวลแม็กทุกตัวถึงจะได้เงินเยอะเลยนะ ถ้าได้เงินทีละหมื่นดีหมดเลยล่ะท่านผู้ชม ขอไปตกปลา แล้วมันตกคนได้ไหมอันนี้ โอ้โห ทำไมได้แต่ตัวเดิมวะ ทำไมได้แต่ตัวเดิมอะ โธ่ ไม่ได้แต่ตัวเดิมแล้ว โอ้โห ถ้ามีอยู่แล้วมันจะขึ้นด้านล่างแต่ถ้ายังไม่มีมันก็จะโผล่เป็นหน้าใหญ่ๆแบบว่าเฮ้ยคุณได้เปอร์เลยแล้วก็มันบอกกี่เปอร์เซ็นต์ด้วย ปัดโถ มีอยู่แล้วเมื่อไหร่จะได้ตกปลาหาตัวอื่น เออพอแหละ เกาะสี่แสนฉันกำลังรอแกอยู่ฉันกำลังจะสร้างแกได้ แต่ก่อนอื่นขออัปเกรดก่อน นี่ได้ แม็กแล้วดู เออ โอ้โห แสน นี่กี่ได้กี่พันโอ้แปดพัน สุดจัดประหลัดไม่ได้บอก สุดจัดประหลัดไม่ได้บอก เฮ้ยเยอะจังวะ เฮ้ยมันเยอะเกิน อืม แจมปิ้ง แบบนี้ละกัน โอเค อัปเกรด จะได้เงินเยอะ โอ้ยบอกก่อนอีกแล้ว จะบอกก่อนไหม อืม เสร็จบอกก่อนเสร็จแล้วโอ้ยเงินกลับมาเงินหนึ่งหนึ่งแสนแล้ว กลับมาเงินหนึ่งหนึ่งแสนแล้วเหรอเนี่ยเหลือจะเชื่อครับทุกคน ว่าจะสร้างเกาะสี่แสนเลย เออแล้วก็ตกปลาไปด้วยเดี๋ยวมันได้เงิน อึ๊บ โอ้ยมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วแล้วจะให้มาอีกโอ้ยได้เพชรหนึ่งอัน หนึ่งอัน อะเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะสี่แสนแล้วอ้าอ้าเร็ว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  เออถ้ามันเป็นแบบนี้ก็แปลว่าพวกเราได้สัตว์ตัวใหม่นะครับอันนี้คอมมอนนะห้าเปอร์เซ็นต์ เออมันก็จะขึ้นแบบนี้แหละมาเลยสี่แสน โอ้ดูเห็นราคา ดูราคาเห็นราคาแล้วผมไม่กล้าผมไม่อยากไอ้นั่นแล้วไม่อยากซื้อ โอ้โหดูนะ ผมสร้างมาเป็นชั่วโมงเลย หลายวัน หลายต่อหลาย อี พี มันมีแต่เป็น มันมีเป็นแสนหมดเลย แล้วมาตกบนพื้นดินได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวต้องตกไป ตกไปด้วย ปึ๊บ โอ้โหเอาอีกแล้วโอ้โห ทำไมมันได้ตัวเดิมเยอะจังวะ ทำไมมันได้ตัวเดิมบ่อยจัง อื ผมว่าอัปเกรดตัวเองดีกว่า เดี๋ยวจะได้เงินเยอะกว่าเดิม ไปตกปลา ฮะ โอ้โห ได้สาหร่ายทะเล เบอโอเค ผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย